อุ้ยถุนลอยทำงานแล้ววะ เกี่ยวโอ้
โอ้บ่จักว่ามันเผ็ดไหม
ไปไปไปไม้หาบ
ตามก็ไม่เกี่ยวไปอย่าง
ไป
โอ้ดัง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 
ไป ไปไปไปไม้หาบเสี้ยนก้าโอ้ เอามาลองปลาจีนนะครับแบบนี้
เผ็ดผมจะใช้ร้านอยู่เปรี้ยว
ชิ่งนะครับเอาเม็ดหนึ่งก็พอน้ำตืด กัน
โอ้
นิบ
ปลามาขาบเบิ้งคู่หมากวิ่งเลย
ว่ายก็ได้เบิดแล้วเนาะ
ลากขึ้นอยู่บ่
รอรุ่นครับสิมีโตบ่มื้อนี้ โอ้คักเถอะวะโอ้ อีหยังนี่ เม็ดติ
โอ้เมียนน่าจะเมียน
เม็ดติ บ่หอยเม็ดคือจังนี่
บ่บ่บ่
แต่ก็บอกเอาไปสั่น โอ้คักมาเลยมาแม่มาตักทางนั้น
มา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 
โอ้ยต้องบุญตัวนึง อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกากา
แม่ฝากมาตักไปนี่ ปลาจีนนั่นละ
เออ
ไปหวานหวานแน่นสิขาด ปากมันอ่อนเลย
โอ้ยเอาหวานเหนียว
เออเอาปลาเริ่มกินแล้วเอา
กากากาเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 พี่
เออ
โอ้ไปกินนี่ถล่มเลย
รุดแล้ว
เดี๋ยวบอพี่
บ่ เออมันหวานไปแน่มัน
สบายเลย
ปลาจีน
เดี๋ยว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 
กล่องก็ถือหยังคือมั่วแต่
เอาไหมอาจารย์ เดี๋ยวกะเดี๋ยว
เอา
อยู่
ตั้งขั้นอีก
เกี่ยวหูเด้อ
เอามา
เกี่ยวหู
มาแล้ว
เสียว
ขึ้นมา
เกี่ยวหู
เฮ้ย
เ
เดี๋ยวลอกนี่ละมาแล้วนี่เอา
มาเอาเลย
เออโอ้ใหญ่เดียวตัวนี้เอ้ยไข่เต็มท้องเลยว่ะ
นี่ละ ต้องการ
ใหญ่ว่ะไข่เต็มท้องเลยนี่ เออเอาละตัวนี้มาตักแม่
มันเอาจนได้แต่ว่าอย่าให้รุด
อีหยังล่ะนี่ เม็ดบ่ งานเม็ด
เม็ดท่านพี่
เออ
เม็ดเนี่ย
เออยาวจากทุนเนี่ยเออ
งัดแม่ตีงัดแม่ อย่าไปให้มันโอกาส
บ่แม่นมันบ่แม่นเม็ดได้นั่น เม็ดน้อยเม็ดอยู่พี่ ธรรมดาได้นั่น
เอาบ่ได้ตีอาหารเม็ด
อันเม็ดขั้นพี่
แล้วไปเอาเงียบกับเงียบเจ้าจักกับเงียบกับ
อ๋อตีเงี้ยเขียว
เงี้ยเขียว อยากลองเงี้ยเขียวเด้ เอา
นี่เดี๋ยวต้องงานเดียว
ขั้นในตีเงี้ยเขียว
ยินดีกว่ายินดี
อันนี้ตีนาดิน บ่ได้ตีพุ่น
โอ้
ก็
ปลารับแขกโอ้ได้เฮ็ดสมอีหลีด่ะ สิเฮ็ดรุดเด้อล่ะสิบ่ได้เฮ็ดสม
มันมาปั่นเอาเมื่อกี้เนี่ย นั่งอยู่เมื่อกี้มาปั่นเอาเมื่อกี้
ไปไป
โอ้ดำตักปลานี่แม่
สั่น
ตัดไม้ไผ่ไหมหรอก
อ๋อต่อไปสัก2 เมตรเนาะ3
เอ้ย
โอ้ยกินปลาต้องเขาแล้ว
กระเพื่องตักสะก่อน
มันว่าแล้วเขามาใกล้อยู่นี่
ขั้นไว้อย่า เอาไว้
เดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึง เออนี่ละ
เขาแล้วเนี่ยเออ
นี่ละทางนี้เทื่อเอาเทื่อนี่ละ
ตั้งขั้นไว้ทีเยอะๆขั้น
กลับมาแม่ล่ะ นั่นดิ
สีถอยหลังมัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ยสั่น
หลามมันสั่น
เขียนเลยดิ
อันหลามย่านย่าวผัดอันน้อย ตักปลาบ่ได้
มาไปนี่ละ เอามา โอ้ยเนาะ
ตั้งไว้เด้อขั้นตั้งไว้
<laughs> คนตักปลาไหม
ยืดทุนแขนเลยมันว่าอ่อนร้อยเดียวเท่านั้นโอ้ย
ใจเย็น
เย็น
เอาแม่
เอามาเว้ย
มาได้เดี๋ยวดิ
มา
ตั้งไว้ซื้อตั้งไว้ซื้อตั้งซื้อ
เออโอ้ย
เมื่อกี้น้ำเขา
แล้วกั้นใจญาติว่าได้มากินเมียยิ้ม
เว้ยไปเลย มันหวานมันหวาน
ติดตักขนาด
โอ้ยรุดพอดี โอ้ย รุดพอดี
สูงเลยดู
เอ้ยทุนร้อยเงียปลาจีนทำงานอีกแล้ว
ใส่ซี
ของใหญ่ของใหญ่ มื้อนี้เบิ่งสิล่ะทีมงานอีสานนักล่าเฮานี่ เอ้ย พูดพูด อันไหนใหญ่ก็ได้ จะในเม็ดก็ได้นี่อุ้ยส่งงานครับบ่อครูชัชนี่ ของเก่าๆปลาออกได้เบิดแง้ว